ตรงแต่งตัวใช้เงินก็เปลือง
มันก็ต้องสวยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็ทำเลี้ยงน้องถูกแล้วสองคนผัวเมียมึงเนี่ยเลี้ยงแม่กับน้องเลี้ยงไม่ได้ไงลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นแม่ฉันก็แค่อยากจะสอนน้องให้มันโตสักที
ไม่ต้องสอนทั้งเรื่องสอนเป็นหน้าที่ของแม่มึงมีหน้าที่ทำงานหาเงินเข้าบ้านก็พอมึงไม่ต้องพูดมาก ลูกแม่นะแม่สอนได้นะ
ใช่
แม่ชอบให้ท้ายมันอย่างเงี้ยแหละ
มันยังไงกันนะลูกค้าง
แม่ดูมันสิแม่ มันบอกว่าแม่ให้ท้ายฉันแม่ไม่เคยให้ท้ายฉันเลยนะแม่เนี่ยเข้าใจฉันดีที่สุดเลยแม่ดูสิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงฉันน้ำค้างเนี่ยสักวันหนึ่งฉันก็ได้ผัวรวยฉันก็จะเลี้ยงแม่ให้แม่น่ะอยู่ดีมีสุขแต่ดูมันสิแม่มันมีเมีย สักวันหนึ่งที่มันจะแต่งแม่ก็ต้องเสียเงินแต่งให้กับมัน
อืม
สักวันหนึ่งถ้ามันจะบวชแม่ก็ต้องเสียเงินบวชให้กับมัน
จริงนะ
มีแต่เสียกับเสียแต่ฉันจะเป็นผู้หญิงฉันมีแต่ได้กับได้
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะแม่น่ะต้องรักฉันให้มากที่สุดไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว
แม่รักมึงอยู่แล้วหนูทูลหัวของแม่แม่รักมึงสุดหัวใจเลยนะลูกนะ
และฉันขอถามแม่หน่อย ถ้าแม่รักฉันแม่ไม่รำคาญบ้างเหรอ ฉันทะเลาะกับมันทุกวี่ทุกวัน มันจะหาเรื่องฉันทุกวันเลยนะแม่ และดูบ้านเราสิแม่ดู หมายังเข้าไม่สุดหางเลย แค่ขนาดนี้แหละเอาเมียมาอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้อาจจะแย่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
เราไงอะลูก
แม่ถามฉันแบบนี้ก็ตรงจุดเลยสิ ฉันจะให้แม่เลือก ถ้าที่นี่มีมันอีกครั้ง ต้องไม่มีฉันอีกครั้ง แต่ถ้ามีฉันอีกครั้งต้องไม่มีมันอีกครั้ง
มึงพูดอะไรของมึงอีกครั้ง
ทำไม
พูดอะไร
มึงได้ยินไหมลูก มึงได้ยินไหมไอ้ครามน้องมันพูดว่าไงมึงได้ยินไหม ถ้าหากว่ามีมันก็ไม่มีมึงมีมึงก็ไม่มีมันเอาอย่างนี้เพื่อความสบายใจของแม่หนุนหัวกระไดบ้านลงจากเรือนกูไปทั้งผัวทั้งเมียไป ไป
แม่จ๋า แม่โชคดีมาก รักแม่ที่สุดเลย
น้ำตาใสๆต้องไหลร่วง
ไม่ต้องไปสนใจมันลูก
เมื่อได้ คำของผู้เป็นแม่
แม่หาเลี้ยงมึงได้ลูก
อีกครั้งต้องกราบลา น้ำตา ไหล ผมนี้ก็จะไม่เคืองแม่ ไม่เกลียดไม่โกรธ ไม่โทษแก เพราะผมร กแม่ เหมาะเหม่ง
สนุกรักกู
มองพี่ คิงขอ เคียงข้าง ทุกเพียงใด ไม่ไกล ห่างไม่ให้ อ้างว้าง วังเวง
แม่เชื่ออีกครั้งไม่ฟังคำ คืนอยู่ไอ้คำขัดคอ นั่น ขอลาบ้านเก่า ลาเราก่อน เพราะ อีค้างมันตอแหล
มึงจะไปมึงก็ไปมึงจะมาด่า
ปากดีนะมึง
ชีวิตอีกครั้งฟังเถิดครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
ชีวิตอีกครั้ง ฟังเถิดครับทุกคน
ทำไมหรอ
มันคง ไม่พ้น
สำเพ็ง
ลาแล้วจ้ะแม่
ไป
ดูแลตัวเองดีนะจ๊ะ สันดานด้วย ยัง ไป เดี๋ยวใจเย็นค่ะ
สายตาของยายคอย ก็ยังเห็น
เดี๋ยวกลับมาอีกนะมึง
ลูกชายอยู่เสมอ